กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง น้ำพริกปลาทู อู้ถึงว่าข้าวข้าวเมียงเมียงมะนาว หากระเพาะกับปลาลำล่ามานั่งกินด้วยกันครับ อืม เออเออ เปิดหน้าถนนเนอะประมาณพี่น้อง จากถนนลูกลังจะเป็นเทปูนละพ่อแม่พี่น้อง ล้ำขนาด ฝนตกไปเมื่อกี้ผมหมายไป <laughs> ละอ่อนเลิกโรงเรียนพอดี หั่นไก่ทอดที่อู้ปอแม่พี่น้องกึดถึงไก่ทอดหาดใหญ่ ไปกินที่ภูเก็ตป๊อดลำแต่ลำว่า สูตรที่ต้องกินนี่ ทอดแบบหนังกรอบพ่อแม่พี่น้องบ่ได้จุบแป้งบ่ได้หยัง แต่รสชาติการหมักนี่โหล้ำขนาด หนังมีความกรอบน้อยๆอะ จิ้นฉ่ำๆ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปผมรอบประมาณบ้าง บ้านญาติอยู่ที่ห้างประมาณบ้าง อยู่ถลางประมาณบ้าง ทะเลใต้งามผมแบบยอมรับเลย หาดทรายขาวใสน้ำเขียวขาว โขดหินโขดหยังงาม ครั้งหนึ่งชีครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากจะไปกระบี่เนี่ยพ่อแม่พี่น้องพังงาเนี่ย พอในทีวีแต่โอ้ที่นักท่องเที่ยวเปิ้นไป ทะเลงามขนาด น้ำพริกปลาทูนี่ถ้าถ้าเขาเนี่ยใหม่ๆนี่จะล้ำขนาดประมาณนั้น จีพริกจีหอมแดงจีหอมขาวไม่ยังไม่ไหม้หอมห่อนะประมาณอู้ สมัยก่อนจะไปแอวที่ไหนก็โอ้ผมหมายไปน้อง สมัยก่อนบ่มีเน็ตบ่มี จี พี นี่นะอู้จะไปแอวไหนนี่ ถึงว่า <laughs> จำตังพอละกับพอป้ายเอานะนอกผมหมายพี่น้อง สมัยนั้นนะ จะไปไหนก็กลัวหลง สมัยนี้ก็กดพอ เสิร์ช Google เนาะ กด จี พี เสาะหาเส้นทาง นั่งรถไฟล่องใต้ก็บ่กี่บาทพ่อแม่พี่น้องสบายสบาย มาเดี๋ยวนี้นะ จะนั่งจากใต้ขึ้นเหนือ จะนั่งจากเหนือลงใต้ บ่แปงพ่อแม่พี่น้อง ยิ่งแพ้มีเวลานักแล้วก็บ่หีบด้วยนะ นั่งรถไฟหวานเย็นนะ อืม ตอนนี้ต้องไปใต้ไปหาญาตินั่งรถทัวร์ประมาณนั้น ใต้เปิ่นเปิดใต้เปิ่น เน้นฮักกันประมาณพี่น้องกินข้าวบ่มีแยกเน้อประมาณพี่น้อง นั่งโต๊ะรวมเลยอะ กับข้าวกินด้วยกันก็จะมีจ้อนกลางจ้อนหยัง จะมีโถข้าวมาให้ ก็ช่วยกันประมาณนั้น ตักใส่จานตักหยัง นั่งกินด้วยกันนะ นั่ง นั่งรถทัวร์มาด้วยกันบ่ฮู้จักกันประมาณพี่น้อง แต่นั่งกินข้าวเนี่ย นั่งสไตล์แบบนั่งกินข้าวกับญาติพี่น้องเลยประมาณนั้น รู้สึกว่าอบอุ่นผมแม่พี่น้องเนาะถึงแม้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนเหนือเนาะ นั่งรถล่องใต้ไป กราบขออภัยครับพ่อแม่พี่น้องกล้องฮ้อนแดดส่องมาพอดีพ่อแม่พี่น้องกล้องฮ้อนก็เลยตัดเนาะต้องกราบขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำพริกปลาทูแนะนำเน้อพ่อแม่พี่น้องแพกึดเมนูบ่ออกซื้อปลาทูมาสักเข่งหนึ่ง จีพริกจีหอมจีกระเทียมพ่อแม่พี่น้องอุ้ย ถ้าแพบ่เคยยะกับเขาก็ลองยะผ่อพ่อแม่พี่น้อง เปิดผ่อคลิป YouTube เปิดผ่อคลิปแฟนเพจเนาะพ่อแม่พี่น้องก็จะมีหลากหลายสูตรที่เนี่ย ยะตามเปิ้นยะสดๆใหม่ๆลำเหมาะขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องแนะนำพ่อแม่พี่น้องน้ำพริกปลาทูผักเพิกก็เก็บเอาตามผักคงผักแข่ผักปังผักหยัง เก็บเอาตามข้างรั้วพ่อแม่พี่น้องมาต้มมาลวกกินลำเหมาะมะคงมะเขือเนาะ อู้แนะนำพ่อแม่พี่น้อง ก็นั่นน่ะประสบการณ์ที่ไปภูเก็ตเนาะพ่อแม่พี่น้องก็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 มีหนักเหมือนกันแต่ก็จะเล่าเป็นบางส่วนเนาะ นั่งรถทัวร์ไปก็รู้สึกว่าอบอุ่นเนาะกินข้าวกินปลานั่งซุ้มกันเหมือนญาติพี่น้องเลยเนาะไปภูเก็ต ต้อมก็มีไปสมัครงานมีนี่ด้วยนะแต่ ต้อมก็คือต้อมอยากจะบอกว่า ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวพ่อแม่พี่น้องคืออัตราในการจ้างอะไรก็จะสูงเนาะ โดยเฉพาะคนที่อู้ภาษาอังกฤษได้คล่องเก่งสื่อสารได้นี่นะไปทางใต้ไปทางใต้เนี่ยไปเมืองท่องเที่ยวเนี่ยบ่ว่าจังหวัดไหนเนี่ยเมืองท่องเที่ยวเนี่ยทุกจังหวัดเลยพ่อแม่พี่น้องก็คือบ่มีตกงานแน่นอนหางานง่ายขนาดถ้าอู้ภาษาอังกฤษสื่อสารได้ได้ดีนะพ่อแม่พี่น้องอู้ถึงว่าเอ่อไปเปิดประสบการณ์ใหม่ ต่อฮื้อสมมุติว่าถ้าไป ยะงานโรงแรมงานหยังนะต่อฮื้อจบสูงจบอะหยังแต่ภาษาอังกฤษบ่ได้นี่นะ เปิ้นก็บ่เอาพ่อแม่พี่น้องเปิ้นก็บ่ค่อยรับเนาะ ส่วนมากต้องภาษาอังกฤษพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าต้องสื่อสารกับกับนักท่องเที่ยวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าแพ้เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยโอ้ยบ่ต้องกลัวตกงานพ่อแม่พี่น้องไปใต้แล้วก็อัตราในการจ้างก็สูงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็แนะนำเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องความรู้ที่ต้องอ่าเอ่อไปแล้วก็ พอได้มีประสบการณ์แล้วก็พอได้ไปเรียนรู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปแอ่วหาบ้านญาติพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะไปเนาะพ่อแม่พี่น้องบ้านญาติต้องอยู่ทางภูเก็ตพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ก็ก็จะไปแอ่วแล้วก็แฮมตี้บ้านญาติเหมือนกัน ตังพ่อแม่พี่น้องแต่บ่เคยไปถ้ามีโอกาสเนาะพ่อแม่พี่น้องรอลูกใหญ่ก่อนก็จะไปทัวร์ใต้สักคำเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปหาญาติพี่น้อง ก็โอเคครับผมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ จะใดก็ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวย หน้าฝนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็กาดบ่ดีตกเน้อ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ไปไหนมาไหนก็ใส่มุ้งใส่แมส พกแอลกอฮอล์ตวยเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวย คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน ป้อแม่ปี้น้อง ปะกั๋นคลิปหน้าครับ กราบส